ดยไม่ทำให้ใครเสียใจ
เราต้องให้เวลาสักหน่อยให้ท่านพ่อหายดี
เราไปอาจจะดีที่สุดนะ
ไม่มีใครเข้าหรือออกเลยนายหญิง
เดสมอนด์ เข้ามานี่สิ
ฮะ
เจ้าเห็นเจ้าหญิงบ้างไหม
คือคือคือเออ
ข้าก็ไม่เห็น
แต่ข้าไม่เคยทิ้งประตูเลย
เจ้าจะบอกว่าพวกนางหายตัวไปในอากาศงั้นเหรอตามหาสิ
เฮ้ย
น่าสงสารพระองค์ไม่เหมือนเดิมตั้งแต่อิซาเบลล่าจากไป
อ่าใช่หัวใจสลาย ข้าน่าจะรู้ดีนะ ในกรณีนี้ ยาคงช่วยไม่ได้
อืมนั่นแหละที่ข้ากลัวล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ้นหวังท่านหญิง พรุ่งนี้ข้าจะมาตรวจ
ใช่ได้โปรดมาเถอะ
สวัสดีท่าน เออข้าขอพบเจ้าหญิงเจเนวีฟ
เจ้าไม่ได้ข่าวเหรอ พวกเจ้าหญิงหายไป
หายไปเหรอ
แบบนี้ไม่ดีแน่
ข้าได้ยินดัชเชสโรวิน่าบอกว่าพวกนางหนีไปแล้ว
แกช่างรองเท้าวันนี้เราไม่ต้องการเจ้า
แต่ข้าต้องพบเจ้าหญิงเจเนวีฟ
ข้าบอกให้ไปซะ
บอกก็สิว่าเจ้าจะไป
ไม่ใช่ตอนนี้แน่
โอ้มันเสี่ยงมากเสี่ยงมาก ท่านบ้าแล้วถ้าท่านถูกจับถูกโยนเข้าคุกใต้ดินแน่
ถ้าเจ้าไม่เลิกแผดเสียงเราถูกโยนเข้าไปทั้งคู่แน่
พอใจยังล่ะนางไม่อยู่ในนี้ไปได้แล้ว
รอยรองเท้าที่ข้าขัด อยู่ทางนั้น กับนั่น
ข่าวล่านางเดินอยู่ในห้องตัวเอง
แต่ไม่ใช่ทุกที่ นางเริ่มจากตรงนี้ที่มีรอยชัดที่สุด
ท่านต้องล้อเล่นแน่
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง เก้า ท่าเต้นนาง หนึ่ง
ท่านทำอะไรน่ะ
สอง สาม สี่ ห้า
แหมเราไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
คงจะดีนะ ถ้าเรามีคู่เต้นรำน่ะ ข้าหวัง จะได้เต้นรำกับเจ้าชายรูปหล่อ